สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ สวัสดีคลิปความรักนะคะ เดือนสิงหาคมนะคะ มาดูพลังงานของรายราศีนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ชาวราศีสิงห์ผู้ที่เกิด 23 กรกฎาคมถึง 22 สิงหาคมนะคะ วันที่เป็นแบบทางสากลนะคะ อาจจะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าเกิดท่านใดที่มีพลังงานนะคะ ความรักความสะอาด ถ้ามีพลังงานของ เป็นแบบว่ายึดถือเป็นแบบไทยก็สามารถรับชมพลังงานของช anel ของหมอแจน JP16 Tarot ได้นะคะ เอาละค่ะนะ ดวงความรักนะคะก็คือสามารถชมแบบดาวศุกร์ดาวจันทร์ถ้าใครทราบนะคะ ดาวศุกร์ดาวจันทร์นะ สามารถรับชมได้ชาวราศีสิงห์เดือนสิงหาคมนะคะ ความรักนะ เราจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องนะคะ ใครกันจะเข้ามาหาคุณ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ความสัมพันธ์เก่าหรืออะไรก็แล้วแต่เป็นเกี่ยวกับการดูพลังงานความรักนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะอ่ะมาดูใครกันจะเข้ามาหาคุณนะคะ ชาวสิงห์คะในเดือนสิงหาคมนี้เหตุการณ์ใดอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะ ขอดูพลังงานค่ะ มีพลังงานหน้าไพ่ที่ตกออกมานะ เดือนสิงหาคม ชาวราศีสิงห์นะคะ The High Priestess นะ The High Priestess คือ ความรู้สึกที่มีพลังงานอารมณ์เซนซิทีฟมีเซนส์มีสื่อสัมผัสรับรู้ มีอารมณ์ไม่แน่ใจ มีอารมณ์หวั่นไหวนะคะ หวั่นไหวเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ ในด้านทางดีงามหรือในด้านทาง ไม่ดีงามก็ได้นะคะ การระลึกนึกถึงเรื่องราวเหตุการณ์ในอดีตเหตุการณ์ที่ฝังใจ ไม่สามารถตัดความรู้สึกได้ เรากำลังสงสัยใคร่รู้เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ที่ มันเป็นพลังงานของ ความไม่แน่ใจ ความลึกลับ ความปิดบังซ่อนเร้นกำลังรู้สึก ต้องซ่อนเร้นอารมณ์ความรู้สึกความรักความสัมพันธ์ก็ได้ ปกปิดปิดบังความรู้สึก ความต้องการของตนเองจริงๆ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ บางความสัมพันธ์อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้น ไม่สามารถหลุดออกไปในความรู้สึกจากใจของเราได้นะคะ เป็นความรู้สึกของนะคะเพศสวานะ ความรักที่ต่างวัย ความรักที่กำลังเริ่มต้นขึ้น มันมีไฟแผดเผาในใจ มันไม่สามารถสะกดกั้นอารมณ์ความรู้สึกได้ การเริ่มพัฒนาเริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรใหม่ๆ บางสิ่งบางอย่างที่ใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ความต้องการนะคะ ความต้องการทางด้านความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาเกิดขึ้น การพูดคุย การติดต่อสื่อสารอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ คนที่เป็นแบบอายุน้อยกว่าเราก็ได้นะคะ ไพ่สองไม้เท้าต่อมา อาจจะเป็นการรอคอยการเรียนรู้ซึ่งกันและกันอาจจะมาทางโลกออนไลน์โลกอินเทอร์เน็ตโซเชียลได้นะคะ การรอคอยพบปะพูดคุย การรอคอยการติดต่อเจรจาสื่อสารในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ เอาละนะ ทีนี้มาดูต่อใครกันนะจะเข้ามาหาคุณนะ ราศีสิงห์เดือนสิงหาคมนะ นะ เป็น energy พลังงานของไพ่สี่ไม้เท้านะ ความมั่นคงนะคะ ความเป็นครอบครัวนะคะ ใครบางคนอาจจะ รู้จักผ่านญาติพี่น้องครอบครัวการสังสรรค์การพบปะพูดคุย หรือ มีการจัด meeting มีการ จัดงานแต่งหรือมีการจัดเลี้ยงภายในครอบครัวในบ้านในอะไรก็ได้นะคะ การอยาก รอคอยการแต่งงาน รอคอยการมั่นหมาย รอคอยความชัดเจนจากใครบางคนนะคะ เป็นความรักความรู้สึก แล้วก็มีพลังงานของคนที่เป็นชาวธาตุดินนะคะ คนที่เขาเรียกว่ามีความมั่นคง มีความหนักแน่น แล้วก็ มีความร่ำรวยนะคะ อาจจะแบบว่าเป็นคนที่นิ่งๆ ไม่ค่อยพูด มีพลังงานของ ผู้ชายนะคะ อาจจะไม่ได้โรแมนติกนะคะ แต่มีความมั่นคงทางทรัพย์สินเงินทอง มาในความสัมพันธ์ได้ เขาคนนั้นนะคะ อาจจะมาช่วยเหลือดูแลคุณเรื่องงาน เรื่องความรัก เรื่องหัวใจ เรื่องความสัมพันธ์ เขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆ ไม่หวานแหวว ไม่โรแมนติกนะคะ แต่มีความชัดเจน มีความมั่นคง การเรียนรู้พัฒนาความสัมพันธ์ไปในอนาคต ในระยะยาวที่จะสามารถ เหมือนพบเจอใครบางคนที่มันเป็นสถานการณ์ที่เป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ อาจจะสามารถ ใช้ชีวิต ที่มั่นคงเสริมสร้างครอบครัวที่ดีงาม แต่งงานอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะ มีคนที่เข้ามานะ มีคนที่เข้ามาดีนะ มีฐานะดีนะคะ แต่คุณรู้สึกเหมือนยังไม่แน่ใจในตัวเขาไม่มั่นใจ หรือว่าเขาอาจจะนิ่งเงียบเยอะเกินไป หรือไม่ได้แสดงปฏิกิริยาอะไรให้คุณก็ได้นะชาวราศีสิงห์อ่ะ ขอดูพลังงานต่อ ไพ่สามเหรียญนะ เขาบอกว่าความสัมพันธ์ความมั่นคงอาจจะเกิดขึ้นนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง โฟกัสการทำงานหาเงินอะไรก่อนนะคะ สร้างครอบครัวสร้างตัวตนของเขา ความมั่นคง ขยายกิจการหรือพัฒนาความสัมพันธ์เพิ่มมากขึ้น มีการเรียนรู้ซึ่งกันและกันเรียนรู้นะคะ เรียนรู้ผ่านอะไร เรียนรู้ผ่านการติดต่อสื่อสาร ผ่านงาน ผ่านธุรกิจด้วยกัน แลกเปลี่ยนประสบการณ์ ความรู้ความสามารถที่มันจะต่อยอดเป็นเงินขึ้นมา เรียนรู้ด้วยความรักนะ Knight of Cups มีความรักอยู่ตรงนี้ มีความรักนะคะ The Devil มาเลยนะ มีความรักนะคะ มีความปรารถนา มีความอยากนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะอยากมาอยู่ใกล้ๆกัน อยากจะพบเจอพบปะพูดคุย อยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ อยากจะให้ตัวคุณชาวราศีสิงห์ได้รู้ได้เข้าใจนะคะ มันจะมีแรงไฟปรารถนาความรัก ความอ่อนโยนละมุนละไมอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันจะค่อยๆเป็นไปนะคะ อย่างดีนะ คุณรักเขานะมันจะเป็นสิ่งที่เติมเต็ม กันและกันในชีวิตนะเก้าถ้วยมีความรักมีความสุขอยู่นี้มีความอุดมสมบูรณ์ที่ได้เจอกันมันเหมือนว่าสิ่งที่เติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะแรงไฟปรารถนาที่นะคะเขากับคุณนะคะได้พบเจอพบปะพูดคุยกันนะใครบางคนนะคะ หรือว่าชาวราศีสิงห์นะคะหรือว่าอาจจะเป็นตัวเขาก็ได้เป็นคนที่บ้างานช่วงนี้ นะคะทำงานหนักทำงานเหนื่อยรู้สึกมันเหมือนมีภาระอะไรบางสิ่งบางอย่างอยากได้ความมั่นคงหรือ คุณรู้สึกกำลังรู้สึกเหมือนว่าไม่มั่นใจไม่แน่ใจรู้สึกอึดอัดในความสัมพันธ์บางคนก็จะรู้สึกเหมือนเหนื่อยหรือแบกรับความรู้สึกหรือเขาอาจจะไม่ได้พูดบางสิ่งบางอย่างกับเราตรงๆอย่างเช่นเขามีความรักให้เราเยอะมีความต้องการ ในความสัมพันธ์แต่เขาอาจจะไม่ได้พูดเขาอาจจะนิ่งๆเรามองไม่ออกเราดูเขาไม่ออกนะคะเราก็รู้สึกเหมือนว่าเอ๊ะเขาจะมีใครแอบซ่อนไว้ไหมเรารู้สึกเหมือนเป็นความหวาดระแวงของเรา เป็นความคิดมากก็ได้นะคะแต่เขาคนนี้นะเข้ามานะจะรู้สึกนะคะได้เลยว่านะคะเขามีความรักให้เรามีความมั่นคงให้เรานั่นเองนะ อะไรทีนี้มีพลังงานหน้าไพ่นะราศีมังกรที่มีอิทธิพลของชาว ราศีสิงห์นะ ขอดูต่อหน่อยนะ เขารู้สึกอย่างไร เขารู้สึกอย่างไรกับชาวราศีสิงห์คะอ่ะขอดูใจเขา มีพลังงานของไพ่เดอะมูนนะคะ คุณมองไม่ออกนะคะเขารู้สึกเหมือนว่า ความสัมพันธ์เขาอาจจะยังไม่ได้บอกว่าเป็นความรักเขาอาจจะยังไม่ได้บอกรักอาจ จะแบบปิดไว้เป็นคลุมเครือก่อนนะคะอาจจะยังไม่ได้ให้สถานะความชัดเจนแต่ก็คุยกันทุกวันหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะ นะอาจจะมีงานยุ่งมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องทำยังไม่ได้ให้ความชัดเจนกับเรานะคะ ยังไม่ได้ให้ความชัดเจนตอนนี้เขายังไม่ได้ให้ความชัดเจนโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องความรักมากเท่าไหร่นะคะ King of Wands คือเขาโฟกัสความสำเร็จเงินและงานของเขาก่อนนะจ๊ะที่รักตอนนี้เขาบอกว่าคบกันไปแบบ การรอคอยที่จะพบเจอกันการรอคอยไปข้างหน้ามันมีความรักความสวินหามีไฟปรารถนาแต่เขายังไม่ได้บอกเราเขาปิดบังซ่อนความรู้สึกที่มีกับเราเอาไว้แต่เขาเหมือนว่าจะคบหาหรือพูดคุยกันแบบสบายๆไม่อยากให้คุณรู้สึกหนักเหนื่อยอะไรแบบนี้นะไม่อยากกดดันคุณหรือไม่อยากให้คุณน่ะมีความรู้สึกคิดเยอะคิดมากเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์นะเขาบอกว่าปล่อยให้ความสัมพันธ์ค่อยๆพัฒนาไปแบบสบายๆเขาจะตั้งใจทำงานเพื่อหาเงินเพื่อสร้างความมั่นคงนะคือดีนะอันเนี้ย ไพ่ Temperance นะคะ ความสุขความสมบูรณ์นะคะการอยู่เป็นครอบครัวหรือการปรับสมดุลหยินหยางการ balance ความรู้สึกหรือการค่อยๆพัฒนาไปนะคะค่อยๆพัฒนาค่อยๆช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะเหมือนค่อยๆเติมเต็มนะคะ balance ความรู้สึกให้และได้รับได้เท่าเทียมกันนั่นเองนะความรู้สึกของเขาดูต่อนะ มันเป็น energy นะคะของพลังงานของไพ่3ดาบนะคะเขาบอกว่า เขารู้นะว่าการนิ่งเงียบของเขาการเย็นชาของเขาเขาอาจจะรู้ตัวว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่โรแมนติกนิ่งเงียบไม่ค่อยพูดเป็นคน เขาเรียกว่าเป็นคนเหมือนไม่โรแมนติกอ่ะเขารู้ตัวเองเป็นคนปากไม่หวานหรือเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ take care ดูแลเอาใจใส่เหมือนว่าเป็นคนที่เหมือนไม่ใช่เพย์บอยอะไรแบบเนี้ยไม่เหมือน playboy playgirl อะไรแบบเนี้ยไม่ได้หวานไม่ได้โรแมนติกแต่เป็นคนที่นิ่งๆให้ความมั่นคงสร้างงานสร้างเงินสร้างฐานะตัวตนแล้วก็ ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์บางครั้งมันเหมือนทำให้คุณรู้สึกเหมือนไม่ได้ยังใจ ในการกระทำของเขาเขารู้สึกแบบนั้นแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกเหมือนว่าความสัมพันธ์นี้ทำไมมันดูเหนื่อยหรืออึดอัดคุณกำลังรู้สึกเหมือนเขารู้ว่าคุณมีความไม่พอใจเซนซิทีฟหรืออาจจะแอบเสียใจเล็กๆที่เขาทำไมเป็นคนที่เหมือนดูอาจจะนิ่งเฉยหรือเย็นชาใส่คุณนะคะความรู้สึกที่เขาบอกแบบนี้นะอ่ะทีนี้ชาวราศีสิงห์คะ สำหรับชาวส่องนะคนที่เข้ามาส่องนะความรู้สึกของชาวราศีสิงห์ล่ะคะที่มีต่อเขาคนนั้นนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ความรู้สึกนะ ความรู้สึกนะความรู้สึกที่ชาวราศีสิงห์มีต่อเขาหรือเธอคนนั้นอ่ะขอดูหน่อยจ้ะ ชาวราศีสิงห์นะอ่ะขอดูหน่อย ชาวราศีสิงห์ความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาหรือเธอคนนั้นนะ8เหรียญนะคะ มันเหมือน เราคุยกันเราพัฒนาความสัมพันธ์ไปในระดับหนึ่งแล้วล่ะนะคะมันเหมือนว่าต่างคนอาจจะต้องต่างเรียนรู้ซึ่งกันและกันตอนนี้เราโฟกัส ความสำเร็จความมั่นคงในอนาคตก่อนเพราะมันเป็นไพ่ energy ไพ่เหรียญคุณโฟกัสความสำเร็จแต่ตัวคุณชาวราศีสิงห์ก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์น่ะค่อยๆค่อยๆถักทอสายใยรักหรือการพูดคุยการเรียนรู้ซึ่งกันและกันมันจะพัฒนาขึ้นมันจะเป็นไปในทางที่ดีนะความรู้สึกของคุณคืออยากให้เขา action หรือทำอะไรมากกว่านี้ได้ไหม นะให้มันพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันพัฒนา ความรักเป็นไปได้ความชัดเจนอะไรแบบนี้ นะ ต่อนะอ่ะ ก็ดูไปที่2ว้าวโปรดสังเกต King of Wands กับ Queen of Wands มาอยู่ที่ตรงกันเลย การเริ่มต้นนะคะความรักนะด้านบนการเริ่มต้นความรักที่มันเป็นแบบค่อยๆพัฒนามีไฟปรารถนามีความรู้สึกดีต่อกันมันมีความรักอยู่ตรงนี้เขามอบความรักให้คุณทั้งๆที่เขาก็ทำงานแล้วก็รอคอยที่จะพบเจอกับคุณตัวคุณก็นะคะ รอคอยแล้วก็ทำงานมุ่งมั่นความสำเร็จของตัวคุณ รอคอยซึ่งกันและกันรอคอยที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ให้มันไปดีมากกว่านี้ในอนาคตรอคอยการพัฒนาให้มันเยอะขึ้นไปอีกในอนาคตนะชาวราศีสิงห์ความรู้สึกของคุณ Queen of Swords นะ เขาบอกว่าการที่อยู่ห่างไกลนะคะบางทีมันมีความรู้สึกเหมือนว่าต้องการอยากแนบชิดอยากใกล้ชิดอยากพบอยากเจออยากพูดคุยอยากสัมผัสและแต่บางทีมันเหมือนว่าสถานการณ์มันต้อง ไม่กดดันซึ่งกันและกันปล่อยให้มันโฟลว์ไปแบบอิสระนะ ทีนี้บางทีเราอยากได้ความชัดเจนเราอยากได้ ความเชื่อมั่นเราอยากได้คำพูดชัดเจนของเขาคำพูดแบบจริงๆการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือบางทีคุณชาวราศีสิงห์เองรู้สึกเริ่มมีอีโก้อัตตาตัวตนในความรู้สึกของคุณขึ้นมาลึกๆในใจนะ มีอีโก้ขึ้นมาแล้วล่ะนะเหมือนแบบเอ้ยจะเอาอย่างไรกับฉันวะเนี่ยอ่ะ โอ้ย พลังงานแรงมากชาวราศีสิงห์ไพ่10ดาบกระเด็นติ้วเลย อ่ะขออภัย10ดาบนะมันเป็นเหมือนแบบ ชาวราศีสิงห์นะความรู้สึกของคุณในพลังงานตอนนี้นะเดือนนี้นะชาวราศีสิงห์เดือนสิงหาคมเนี่ย คุณรู้สึกว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงไหมมันมีความอย่างไม่แน่นอนใช่ปะเขา มีใครไหมเขาคบใครอีกไหมเขาโอเพนไหมที่จะเปิดรับคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์อีกไหมหรือเขาคุยกับใครหลายคนไหมคุณมีความสงสัยแล้วก็เขามีความมั่นคงกับเราจริงๆแล้วใช่ไหมมันเป็นความสับสนในความรู้สึกของคุณเองอะมันก็เลยทำให้คุณเครียด นะเครียดด้วย <coughs> อะไรคะด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมามันอาจจะ เคยเจอเรื่องราวอะไรที่มันเป็นแบบหนักเหนื่อย โดนทำแบบนี้โดนทำแบบทำอะไรลับหลังไม่ไว้วางใจในความสัมพันธ์ในอดีตที่คุณเคยเจออ่ะขอดูความรู้สึกต่อ7ไม้เท้านะคะคุณคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ยกับคนที่อยู่ดูเหมือนแบบ มั่นคงนิ่งเฉยเย็นชาแต่เขาก็ดูแบบให้ความมั่นคงให้ความอบอุ่นดูไม่หวือหวาค่อยๆเป็นค่อยๆไปใช่ไหมแต่ทำไมเรารู้สึกเหมือนอึดอัดหรือเรารู้สึก เราจะเสียใจไหม มันมีความรู้สึกของคุณว่า หรือฉันจะต้องทำอะไรมากกว่านี้ไหมฉันต้องพยายามไหมนะ คุณรู้สึกว่ามันเหมือนคุณกำลังจะ เขาเรียกว่า กลัวไม่แน่ใจกลัวและไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้มันจะพัฒนาไปได้ไหมเพราะมันเป็น7ไม้เท้ามันเหมือนว่าคุณกำลังเอาพลังงานที่คุณเคยเจอมาบล็อก energy ที่กำลังจะพัฒนาไปใหม่คุณกลัวคุณไม่แน่ใจคุณกำลังหน่วงในพลังงานที่ความรักความสัมพันธ์ที่เนี่ยในเดือนสิงหาคมเนี่ยหรือ energy ตอนนี้ที่คุณชมคลิปถึงเดือนสิงหาคมเนี่ยที่มันกำลังเกิดขึ้นคุณกำลังมีความสับสนลังเลใจในตนเองบางทีมันเหมือนแบบ คุณรู้สึกกระวนกระวาย เกินกว่าความเป็นจริงนะบางทีคุณอาจจะคิดว่าเขามีคนอื่นคบไหมหรือว่ามันจะต้องไปสู้รบปรบมือกับความสัมพันธ์ไหมทำไม บางทีไม่ได้สู้รบปรบมือกับใครหรอกนะกับผู้หญิงคนนู้นคนนี้หรือผู้ชายคนนู้นคนนี้หรอกค่ะมันเป็นการสู้รบปรบมือกับอารมณ์ความรู้สึกของคุณเองมากกว่านะมานี้นะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูแล้วนะเขาแล้วรู้สึกอย่างไรเขาคุณรู้สึกอย่างไรนะอะ ทีนี้เราก็ขอดูว่า นะสิ่งอะความสัมพันธ์ที่กำลังเกิดขึ้นอะความสัมพันธ์นี้เหตุการณ์แนวโน้มอะไรก็แล้วแต่นะอะที่มันจะเกิดขึ้นเอาแบบ ขอดูหน่อย เนี่ยไพ่ดาบนะคะไพ่ดาบ หนึ่งดาบใหญ่เนี่ยนะไม่ว่าเขาบอกว่าถ้าคนที่ได้ดาบมันเหมือนดาบ หมอชอบแบบพูดประมาณว่าจริงๆไพ่ทาโร่ใน สมัยที่เขามีไพ่ทาโร่ขึ้นมานะหลายพันปีที่แล้วอะ แต่หมอชอบพูดว่าดาบเอ็กคาลิเบอร์อันเนี้ยที่มันมีช่องมากองมงกุฎเนี่ยคือมันเหมือนว่าความรักหรือความสัมพันธ์หรือบางสิ่งบางอย่างที่เราอะ จะได้รับความสุขความสมหวังนะมันไม่ใช่สิ่งที่เราอ่ะจะทำได้แบบง่ายๆคือเหมือนว่าเราต้องฟันฝ่าอุปสรรคอาจจะอุปสรรคนั้นอาจจะเป็นความรักความรู้สึกของตัวเราที่จะต้องเข้มแข็งอดทนพอไหมการรอคอยหรืออะไรก็แล้วแต่ความชัดเจนการที่จะเข้าใจซึ่งกันและกันมันจะฟันฝ่าอุปสรรคไปได้จริงๆนะจริงๆนะจ๊ะไม่ใช่จริงๆใช่ไหมอะไรประมาณนี้คุณอาจจะสงสัยแบบนี้มันใช่แต่คุณอ่ะจะต้องใช้ความพยายามความอดทนหรือการรอคอยหรือการที่เราจะต้องเข้าใจตัวเขาตัวตนของเขาและเข้าใจตัวตนของตนเองนั่นแหละประมาณนี้อ่ะ ต่อมานะ มีดาบนะคะมีดาบแล้วตอนนี้ก็คือ6ไม้เท้านะนะคะดาบนั้นเหมือนเราออกไปรบหรือเราอาจจะคบหาหรือความรักเนี่ยที่เราคบหาดูใจเรามีดาบเราก็ต้องฟันฝ่าอุปสรรคใช่ไหม อุปสรรคต่างๆในความรักมันก็จะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรอกมันก็จะไม่ได้เชิงแบบว่า รักสามเศร้าอะไรไม่ใช่มันเป็นความรู้สึกของคุณนะในเดือนสิงหาคมเนี่ยนะคุณรู้สึกเหมือนว่าเฮ้ยทำไมฉันรู้สึกแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันต้องใช้พลังความเข้มแข็งกายใจของเราแล้วล่ะ6ไม้เท้านะนะคะเมื่อเราได้รับชัยชนะหรือเราคบหาอันนี้มันเป็นไพ่ของความสัมพันธ์ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วในท้ายที่สุดเนี่ยมันจะไปได้ มันจะค่อยๆขยับพัฒนาความสัมพันธ์ชาวราศีสิงห์เป็นชาวราศีธาตุไฟที่ใจร้อนค่อนข้าง อยากที่ผ่านมาอาจจะเจอคนที่กระโจนเข้ามาหาเราเร็วรวดเร็วรวดเร็วรวดเร็วปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ย1 2 3 4 5หรือบางทีมา10ปุ๊บปุ๊บแล้วก็เหลือ0นะแต่อันนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่1 2 3 4 5ค่อยๆพัฒนานะคะเข้าใจตรงกันนะ อ่ะ6ไม้เท้าอ่ะแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นนะอ่ะ เห็นไหมคะเนี่ย1ถ้วย มันยังเป็นความรักเห็นไหมคะเป็นความรักนะอ่ะจักรวาลให้ความรักแล้วความรักมันยังมีคงอยู่ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามต่างคนต่างเติมเต็มความรู้สึกความรักที่มอบให้กันนะคะให้เกียรติ ซึ่งกันและกันนะคะความรักนะมันเป็นสายใยที่หล่อเลี้ยงจิตใจให้เราชุ่มชื้นให้เราชุ่มชื่นมันยังมีความรักอยู่ตรงนี้ตลอดเวลาอ่ะ ไพ่สองเหรียญนะ สถานการณ์เนี่ยนะคะ เหมือนว่าคิดวนเวียนอีกแล้วนะคะ เรื่องราวต่างๆ 1 2 1 2 อะไรก็แล้วแต่วนเวียนนะคะ คิดวนไปเวียนมาแต่เรื่องราวอะไรก็แล้วแต่ที่คุณกำลังคิดอยู่ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของ การคุยกันหรือเงียบไปก่อนแล้วก็กลับคุยอีกทีหนึ่ง หรือว่าคุณกำลังคิดเรื่องราวเก่าปัจจุบันนี้กับอดีตที่เอามาเทียบเคียงกันวนไปเวียนมา เหมือนว่า จะโสดหรือจะมีแฟนดีวะอะไรอย่างเงี้ยขออภัยที่พูดคำว่าวะนะ ฉัน จะโสดดีหรือฉันจะมีความรักดี ฉันกำลังคิดว่าฉันก็อยู่โสด ฉันคนเดียวได้นะ มีอีโก้ขึ้นมาอีกแล้ว 9เหรียญนะ ฉันก็สามารถดูแลเลี้ยงดูตัวเองได้นี่ ที่ผ่านมาก็ อาจจะเหงา อาจจะ เหงาบ้างนิดหน่อยอะไรแบบนี้ แต่ก็ฉันก็มีความสุขดี ดูแลตัวเองได้ มีความมั่นใจในตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างควบคุม control ได้หมดเลย แต่ก็ อยากจะโสด หรืออยากจะมีแฟน หรือฉันก็อยู่คนเดียวได้นะ มีอารมณ์หน่วง ในเดือนสิงหาคมเนี่ย คุณมีอารมณ์หน่วง แต่จริงๆความรักความสัมพันธ์ใจร้อนไม่ได้นะ ใจเย็นๆนะคะ เขาเรียกว่าอ่ะช้าๆได้พร้าเล่มงาม อ่ะ บอกแบบนี้แล้วกัน คือเหมือนว่าไม่รู้จะเอาคำไหนพูดต้องบอกแบบนี้แล้วกัน ช้าๆจะได้พร้าเล่มงามนะจ๊ะ ชาวราศีสิงห์นะ ในเดือนสิงหาคมนะ หมอแจนเอาจบไว้แค่นี้แล้วกันเนาะ พลังงานที่เกี่ยวข้องมีราศีที่เห็นนะ มีราศีมีน แล้วก็ราศีมังกร แล้วก็ <coughs> ราศีธนูนะคะ energy ความรักประมาณนี้นะ มันเหมือนว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้ โอเคนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ คอมเมนต์พูดคุยด้วยความสุภาพ แล้วก็หมอจะทยอยทำคลิปให้นะ อาจจะวันละ 1 คลิป 2 คลิป 3 คลิป หรือจะทำได้หลายคลิปแล้วแต่เวลาที่ว่างหรือพลังงาน Energy ของตัวหมอแจนเองนะ ต้องกราบขอบคุณเพื่อนๆ FC ที่รักมากๆเลยนะคะ หวังว่าคงจะสบายดี แล้วก็หมอแจนส่งพลังงานดีๆและเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ขอเป็นตัวแทนนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ ทุกคนทุกท่านชาวราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ Happy Birthday ล่วงหน้าด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขร่ำรวยร่ำรวย แล้วก็พบเจอแต่สิ่งที่ดีงามนะคะ คลิปนี้ไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ